สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับบทเรียนเกี่ยวกับการทำงาน Art Toy แล้วเราต้องการเอางาน Art Toy ของเราเนี่ยไปทำงานใน NFT หรือทำสีใหม่ใน Substance Painter แบบนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเหมาะกับคนที่ทำ Art Toy โดยตรงเลยนะครับ โดยที่ผมจะใช้เฉพาะ ZBrush แล้วก็ส่งไป Substance เลยจะไม่ผ่านมายาเลย จะเป็นบทเรียนที่เหมาะสำหรับคนที่ทำ Art Toy เนี่ยสามารถทำตามได้แน่นอนนะครับ โดยในบทเรียนเนี่ยก็เกี่ยวกับ Substance Painter ซึ่งใน Substance Painter เนี่ยปกติเราก็จะใช้ ZBrush Maya แล้วก็ Substance Painter ร่วมกันนะครับ โดยในกลุ่ม ZBrush Student เนี่ยผมก็จะมีคลิปหลากหลายที่ผมอัดไว้เพิ่มเติมไว้อยู่แล้วเกี่ยวกับ ZBrush ไป Substance ไป Maya อยู่แล้ว แต่ว่าคลิปเนี้ยนะครับจะเป็นบทเรียนที่เฉพาะเลยว่าคนที่ทำ Art Toy แล้วต้องการทำงาน NFT เนี่ยคุณไม่ต้องผ่านมายาเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปฝึกมายาเราอาจจะยากใช่ไหมก็มาดูในคลิปนี้เลยนะครับว่าเอ้ยถ้าเรามี Art Toy มีงานที่เราปั้นไว้แล้วเนี่ยเราจะส่งไป Substance โดยที่ไม่ผ่านมายาเลยเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับก็จะมีไล่ตั้งแต่เส้นแบบ boolean มาง่ายๆ จนถึงจะจัดการเส้นให้เรียบร้อยแล้วถึงจะทำ UV แล้วถึงจะส่งไป Substance ถามว่ามันยากไหมจริงๆมันก็ยากแหละนะครับแต่ว่าคลิปเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้ใช้มายาเลยนะครับผมจะใช้เฉพาะ ZBrush แล้วส่งไป Substance Painter ไป paint สีไปเปลี่ยนสีแบบต่างๆนะครับซึ่งถ้ายิ่งคนที่ทำ Art Toy อยู่แล้วเนี่ยโอเคเราปั้นงาน ZBrush ได้อยู่แล้ว เรามาลองฝึกจัดการเส้นจัดการ UV เพื่อที่จะส่งไปทำสีใหม่ เวลาเราใช้ Substance Painter เนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนสีได้หลากหลาย สามารถ paint เพิ่มเติมนู่นนี่นั่นคราบกระเทาะต่างๆนะในคลิปนี้ผมก็สอนตั้งแต่การจัดการเส้นเลย โดยในคลิปนี้นะครับผมจะได้โมเดลจากคุณพีพงศกรนะครับก็คือเป็นนักเรียนในกลุ่ม ZBrush Student เราเนี่ยแหละแล้วเขาก็ทำสาย Art Toy มาอยู่แล้ว แต่ว่าตัวงานของเขาเนี่ยเขาไม่เคยใช้มายาเลย ผมก็เลยขอตัวงานเขามาเดี๋ยวผมจะสอนเป็นบทเรียนเพิ่มเติมเข้าไปนะครับให้เราสามารถใช้ ZBrush แล้วส่งไป Substance ยังไงให้ได้เนียบๆเลยนะครับผมก็เลยขอ character เขามาแล้วก็เอามาทำให้เป็นบทเรียนให้ดูเลยเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็จะสอนตั้งแต่การจัดการเส้นให้เรียบร้อยคือแบบง่ายเนี่ยเราก็มีนะครับแบบปั้นเสร็จส่งไปเลยกับการที่จัดการ wireframe ให้เนียบจัดการ UV ให้เนียบแล้วก็มีการเรียง UV layout ใน ZBrush เท่านั้นก็มีอยู่ พอเราเรียง UV layout เราทำตัว wireframe เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราส่งไป Substance มันก็จะง่ายแล้วเราจะเปลี่ยนสีชุดเกราะของเราแต่ละชิ้นอยากจะเปลี่ยนลวดลายต่างๆนะครับเวลาทำ NFT เราจะเปลี่ยนเป็น collection เนี่ยเราก็เปลี่ยนด้วย Substance ได้เลย เราไม่ต้องไปนั่งทำใหม่ใน ZBrush นะครับก็ใช้ Substance จูนความมันเงาจูน Material ขึ้นมาใหม่ แบบนี้ก็จะทำให้เราสะดวกในการทำงานมากขึ้นเยอะเลยนะครับถ้าเราทำงานร่วมกับ ZBrush กับ Substance ได้โดยตรงเลยนะคือทำ ZBrush เนี่ยทำครั้งเดียวเลยพอเราโยนมา Substance ปุ๊บเราอยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงเปลี่ยนเงาเปลี่ยนคราบรอยกระเทาะต่างๆ คุณก็เปลี่ยนใน Substance ไปเลยนะครับซึ่งคลิปนี้แหละจะเหมาะกับคนที่จะทำ Art Toy แล้วก็ส่งมา Substance อย่างเดียว หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ